150ดวง พี่ทีมี พี่โบดูพิธีไปด้วยเดี๋ยวเขาล่วงพี่หนูยิงก็ยิงขึ้นไปในอากาศลูก อีก20วิสุดท้าย ไม่น่าจะทันแล้วอีก1,000ดวง นี่น้องพี น้องพี คุณวิไลพร50ดวง
โอ้โหมีเติมไหนก็ว่าทำไมมันไม่หมดสักทีอุ้ยอุ้ย
5วิสุ
ทำไมมันใช้ได้นานขนาดนี้แล้วเนี่ยมันยี่ห้ออะไรเนี่ย
ดท้าย40วิ3 2 1 0 บาย time up วันนี้ทำไม่ได้ บ้านหนึ่งส่งมา50ดวงขอบคุณครับผม ทันแล้วว่าเราทำไม่ทันสตาร์ปาร์ตี้พ่อคงเชียร์น้อยไป คุณเพนพักส่งมา1,000ดวง ขอบคุณนะทุกคนแต่ไม่ทัน ขอบคุณคุณเพนพักนะส่งมา500ดวง10ดวง
<laughs> เย่เย่ด้วย
แต่ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้นะ คุณดาวส่งมา คุณยาย <laughs> ท่าน
เออ
คุณยายเดินแล้วหลบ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 
เออ
ยายคุณยาย
นี่แหละวิธีการทำให้ยังจะสะบัดอีก
มาหลายดวงเลยนะครับรู้สึกว่าส่งมาเกือบ 2,000 ดวงมั้ง ป่ะ
ทำให้ลูกสลบ
อัญญาเร็วเร็วอัญญาเร็วเร็วอัญญา
ดูขยับให้คุณยายเดินก่อนนะนอน
คุณเพนพักส่ง
เจ๊จับแล้ว เย้
ป่ะไปเดินเล่นที่สุดสนาม ตรงไหนดีอยากเล่นตรงนู้นไหมล่ะไหนไหน ไหนก็เดินมาตรงนี้ละ ตรงนู้นน่าสวยดี
ไปตรงสโมสรตรงสโมสร
ป่ะ
เฮ้ยพี่จีระวังล้มลูก
พี่ต้องทำเหมือนยิงปืนเดี๋ยวค่อยเช็ดลงไม่เป็นไร
พี่จีหนูจะยิงลงพื้นทำไม ทุกคนอาจจะต้อง
นี่เราออกมาเดินเล่นบ้านอากงกัน
พี่ทีอย่าทำอย่างนั้น
กดกล้องต่ำนิดนึงเพราะว่าเด็กเยอะนะ พยายามจะถ่ายแต่ลูกตัวเอง
วันนี้พี่ทีไม่นอนเลยนะสงสัยวันนี้จะหลับเร็วมาก
เช็ดมือนะเช็ดมือ
เอ้ยไม่ใช่ของเราลูก
อัญญาไอวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าพอดีเข้ามาที่บ้านเนี่ยแล้วก็มา
ไอวะ
เอ๋ ไหนบับเบิ้ลอยู่ไหน
แล้วคนนี้อะไร อะไรขนมปังติดแก้มลูก เอาออก
เล่นแล้วก็มือเลอะแล้วก็ <laughs> ไม่เอาแล้วใช่ไหม
บับเบิ้ลอยู่ไหนบับเบิ้ล ไหนบับเบิ้ลพี่คะ
ระวังชนน้องลูก
ไม่เอา นี่ดูพ่อนี่
สมกับเป็นพิธีจริงๆ
เขาเพิ่งอาบน้ำเสร็จคงไม่สะดวกแล้วล่ะ
มันสู้นะระวังนะ
หนูเข็นแล้วนะหนูต้องถอยดิถ้าหนูยืนอยู่ที่เก่ามันก็ชนน่ะ
เอาไปเลยทิ้งเลย
ไม่เอาโดนหน้า
เดี๋ยวนี้ไป
เห็นไหม
อะไรไม่มีแล้วนะ
พี่เอาขาเหยียบตรงนี้ด้วยสิลูก
ขนมปังอยู่เลย
เอาหนอน ออกมาได้ไม่ดีเจ็บ
นี่ยังกิน
รู้สึกว่าจะเป็นเพราะเราปะ
อ๋อมันลื่นเหรอคะ
อยากเขย่ามากเลยเด็กๆ ไม่ถึงนะคิดว่า
เมื่อกี้เราเล่นบับเบิ้ล
มันยิงไปไม่ถึง
ใส่น้อง
น้องก็เล่นก็อยากรู้เลยว่า
เอาเลยเอาเลย
คุณแพรแพรส่งมา100ดวงขอบคุณนะครับ
ได้อยู่แหละ
คิดว่าไม่ไหว
อาจจะได้สักสองอันนี้
ลงมาแล้ว
ระวังนะลูกจับดีๆนะ
ไอ้ยาจิ
โอ้ยเล่นชิงช้าเป็นแล้ว
ยังผมทันดึกห้ากว่าจะทานลูกเนี่ย
ว่าพิธี
จับดีๆนะแล้วมาส่งให้
ไม่ไหวคิดว่าไม่ไหว
มันสองอัน
คือแบบพอลงไปจังหวะนั้นรู้สึกว่าไหลแล้ว
อะไรอ่ะดู
รับน้ำหนักทำไม เล่น
ได้ค่ะ
เขาคงจะอยู่ เขาคงทานข้าวเย็นเลยมั้งเขาคงจะอยู่
พ่อได้เหรอ
ถ้าสะดวกก็เชิญที่บ้านก็ได้ไม่เป็นไร
ดีค่ะป้าเปิดดีค่ะ
นะถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร ก็จะหมดแล้วเดี๋ยวนะ
นี่ไง สวัสดี พี่ทีเดินระวังนะลูกไม่วิ่งนะคะ ค่ะ
ไอวาก็เดิน
ดีค่ะ
ปลาเขาเรียกปลา
อัญญา
ชอบไหมลูกมาเดินเล่นในสวนอย่างเงี้ยชอบไหมคะ เอ้าหนูยังถือขนมปังอยู่เลยอ่ะ
กินอันนี้กินนี่ของตัวเอง
อ๋อโอเค
เต่าญี่ปุ่นนี่หว่า
ฮะ
ไม่เห็นเป็นไรนะถ้าจะมา
ไหน
เนี่ย
เหมือนเต่าญี่ปุ่นเลยแก้มแดง
เนี่ย
ป๊าป๊าไม่ได้เปิดกล้อง ป๊าป๊าต้องเปิดกล้องก่อน
นี่แบบ
รองเท้าแม่และน้องๆปังมากค่ะ
โอ้เจ็บไหม
เราคือไม่ได้
ไอวาไม่ได้ลูกหนู
ไอวาอยากจะปีน
เล่นกันลูกไม่เอาไม่เอาไม่จับ เอาไปวิ่งเล่นไปวิ่งเล่น
<laughs> เราจะตามพี่เขาทุกเรื่องไม่ได้เซ่ ไอตรงสนามแถว
ดูเรา
เขาจะรับน้ำหนักเธอได้หรือเปล่า
อะไรเนี่ย
แต่บ้านเราเป็นคนน้อยกว่านี้นะ ตรงนี้มันเป็นที่กว้างคนเลยเยอะ
ใหญ่
ป้าหน่อยลูกหนีให้ป้าหน่อยป้าไม่ไหวแล้ว
พี่ดีอย่านะ
ให้แขนเขา
ทำไมเธออุ้มลูกท่าน
พยายามถ่ายให้ติด
มันจะถ่ายยังไงดีล่ะ ดูอีใหม่ อีใหม่บอกไม่ไหว หนีให้ป้า
ดูรู้เลยดูน้องพี่
ก่อนลูกพี่เขามานะนนลง
ถ่ายนี่สองตัวนี้
กด นนนนลงมาก่อนต่ำกดกล้องต่ำ นั่น ว้าย
มือไหมเดี๋ยวเอาไปใส่ปาก
นี่
จะชนพ่อเลยเหรอ จะทำพ่อได้ วันนี้ใส่จุงกระเบนนะสังเกต ของร้านอะไรนะ
ทำไมอุ้มท่านั้นน่ะ ท่านั้นวะ แล้วถ้ามันไม่ไหวทำไงอ่ะ ท่านั้นนะลูกมันจะลงยังไงวะงง
ไอ้บ้า
อะไร เธออุ้มท่า
ไปเล่นที่อื่นป่ะบับเบิ้ลไปเล่นที่อื่น
บับเบิ้ลเล่นที่อื่นลมมันขวางทางคนอื่นเขา
เวลาดูนู้นพี่เขาเล่นกันอยู่ตรงนู้น
เอาอีกเหรอพอแล้วเหรอ
มัวเลยวะ
พอแล้วพอแล้ว ไปไหมไปเล่นกันตรงนู้นไหมลูก
ให้ไปแล้วใช่ไหม
จริงๆคือรอจังหวะนี้อยู่จังหวะที่บอกว่าไปเลย
ไปเล่นตรงนู้นลูก
เงินยา มันรบกวนคนอื่นลูกไปเล่นบนสนามหญ้า
โอ้โหไปแบบไม่มีลังเลไปแบบไปเลยแบบให้ไป
เออ